เด้อจ้ากินส้มตำมื้อนี้ มื้อนี้ได้ตำบักหุ่ง
ตำบักกอ
ตำบักหุ่งกินกับข้าวปุ้น บ่ได้ซั่วเด้อ หยุมเลยมื้อนี้ แบบข้าวปุ้นเส้นใหญ่
ใหญ่แต่ตัวมันแซ่บ ใหญ่แซ่บๆ อยู่
บ่กินบ่หนู ต้องใส่กันมันจังนัวดีกว่าค่ะ มันจังเข้าน้ำเข้าเนื้อ ป้าด เส้นข้าวปุ้น แต่ว่าข้าวปุ้นเส้นใหญ่มันสู้เส้นน้อยบ่ได้เนาะ เส้นน้อยแซ่บกว่า เดี๋ยวมันนะ ป้าด เส้นยาวๆ ตุ๊ดเห็นไหม ตุ๊ด <coughs> ยาวโพดเนาะ
อิหยังคือตุ๊ด
แซ่บบ่
แซ่บตัวแม่กินไปนี่
ว่าบ่แซ่บบ่ให้กินนะ บ่มีแคบหมู บ่มีหยัง มีตำบักหุ่งกับข้าวปุ้น
อย่างหนึ่ง
ว่าสิบ่อันเนี้ย ถ้าจะขายของ เขาขายนะที่จะบ่ได้ย่างซื้อไว้แต่เว็น คำใหญ่ แซ่บค่ะ ยุ่งละ
มันสิงาน
กินไปนำท้องฮ้องไปนำ
ก็เลย
อือฮึ ข้าวปุ้นดีใส่ตาค่ะ ขออภัยด้วยจ้ะ นั่งพับเพียบเลย
กะหล่ำไม่มีนะ เอาไหม
พวกผู้แก่ซื้อมาไว้หลายมื้อละ ลูกสาวบ่กินนำ
จดจัด จัดฝัดบึ้งมา
เขาหุงอยู่ วันพอคือ คนนะ เริ่มสิเผ็ดแล้วเด้อจ้ามัน
วันห่อปลาเผาเนาะ
แซ่บได้ผักอันนี้ ผักหยังเกาะ ผักสลัดกรอบบ่ฮะ คำใหญ่ๆ
หอยจัง
บ่ทันได้อิ่มเด้อ กินต่อให้หมดคือเก่าจ้า แต่ว่าสิล่ำลาแล้วเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดอกฝ้ายแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า